สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ บ้าน แมนเยอรมัน Channel นะครับ ตอนนี้ครับ สิบสี่นาฬิกาตรงนะครับ บ้านเราเมืองไทยก็คงจะ สองทุ่มตรงเช่นกันนะครับผม ขออนุญาตนะครับจัดการกับ คอมพิวเตอร์หน่อยนะครับผม เดี๋ยวตอนเดี๋ยวรอเพื่อนๆแป๊บหนึ่งเหมือนกันนะครับ โซนนี้ค่อนข้างจะ เน็ตค่อนข้างจะช้านะครับผม วันนี้นะครับวันที่ สี่นะครับเดือนพฤศจิกายนนะครับพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบสามนะครับ อากาศวันนี้นะครับอากาศวันนี้ค่อนข้างจะ เช็คอากาศดูครับ วันนี้ครับอากาศหนาวนะครับอุณหภูมิสุดกาศนะครับตอนนี้ เก้าองศานะครับ วันนี้มีฝนด้วยตอนบ่ายสามโมงนะครับก็ มีฝน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสุดกาศวันนี้ ตอนนี้เราก็รอเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เข้ามาทักทายพูดคุยกันนะครับ สวัสดีครับย่าน้องมีตังนะครับมาเป็นคนแรกแล้วนะครับวันนี้ยินดีต้อนรับนะครับผม ยินดีต้อนรับด้วยนะครับ ก็น้องหมอนทองนะครับ ยินดีต้อนรับด้วยเช่นกันนะครับผม ย่าน้องมีตังบอกสวัสดีครับพี่แมนนะครับแล้วก็น้องหมอนทองบอกสวัสดีค่ะ ย่าน้องมีตังนะครับผม แล้วก็น้องหมอนทองบอกสวัสดีพี่แมนด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณ ที่เข้ามาพูดคุยทักทายกันนะครับผม สวัสดีน้องอิ๋วด้วยนะครับ น้องอิ๋วตามภาษาสองผัวเมียนะครับบอกสวัสดีครับพี่แมนนะครับผม ยินดีต้อนรับนะครับผม น้องหมอนทองบอกเริ่มแรกเลย <laughs> น่ารักมากนะครับ ขอบคุณน้องหมอนทองนะครับผมน้องหมอนทองตอนนี้โอ้โหสุดยอดมากนะครับตอนนี้ เหรียญไปแล้วนะครับเหรียญไปแล้วนะครับเหรียญไป สิบเอ็ด สิบสองเหรียญแล้วมั้งน้องอ่าน้องหมอนทองนะครับสุดยอดนะครับมีมีคลิปปังด้วยนะ แล้วก็ตามภาษาสองผัวเมียบอกพี่หมอนดีจ้านะครับผมแล้วก็ น้องหมอนทองพาเที่ยวพากินสวัสดีครับน้องอิ๋วครับ สวัสดีครับน้องไอนะครับไอซ่า Channel นะครับให้ใช้พลังบวกมานะครับแล้วก็ น้องไอซ่าบอกสู้ๆมานะครับสู้ๆด้วยกันนะครับน้องไอซ่านะครับผม เป็นแบบเมื่อวานนะครับผม <coughs> คือ กล้องหน้านะครับผมกล้องหน้านี่จะ หายไปเลยนะครับผมพี่แมนไม่รู้เป็นอะไรครับกล้องกล้อง ตอนนี้กล้องนะครับกล้องขยับไม่ขยับ